ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอาทิตย์ วันที่ 8 เดือนที่ 9 ในหัวข้อเรื่อง พระองค์รู้ความจริงเกี่ยวกับทุกสิ่ง และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม ยอห์นบทที่ 16 ข้อที่ 13 เมื่อพระวิญญาณแห่งความจริงเสด็จมาแล้ว พระองค์จะนำพวกท่านไปสู่ความจริงทั้งมวล เพราะพระองค์จะไม่ตรัสโดยพลการ แต่พระองค์จะตรัสสิ่งที่พระองค์ทรงได้ยิน และพระองค์จะทรงแจ้งแก่พวกท่านถึงสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้น พี่น้องคะ หลายครั้งที่ผู้คนเจ็บป่วย หลายคนไม่ทราบถึงสาเหตุของปัญหา พวกเขาพยายามใช้ยาหลายชนิด ซึ่งบางชนิดทำให้เกิดปัญหามากกว่าที่พวกเขาคิด เมื่อไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลง พวกเขาเริ่มสงสัยว่า ทำไมฉันถึงประสบกับความยากลำบากเหล่านี้ ทำไมฉันถึงรู้สึกป่วยมาก ทำไมสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นกับฉัน พระวิญญาณบริสุทธิ์ถูกส่งมาเพื่อนำทางคุณไปสู่ความจริงทั้งมวล รวมถึงความจริงเกี่ยวกับสุขภาพของคุณ พระองค์สามารถช่วยให้คุณรู้ถึงปัญหาและทางแก้ไข คุณรู้หรือไม่ว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้รักษาโรค ใช่แล้ว พระองค์เป็นผู้รักษาโรค พระคัมภีร์กล่าวว่า ถ้าพระองค์สถิตอยู่ในคุณ พระองค์จะทรงทำให้ร่างกายของคุณมีชีวิตชีวา ไม่สำคัญว่าคุณจะได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคอะไร ตอนนี้ที่พระองค์สถิตอยู่ในตัวคุณ ก็มีการรับประกันถึงการเปลี่ยนแปลง ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า พี่น้องคะ บางทีคุณอาจเป็นนักเรียน หรือคุณกำลังทำการวินิจฉัยสำหรับโครงการ พระวิญญาณบริสุทธิ์คือครูที่อยู่ภายในตัวคุณ คุณจำเป็นต้องฟังพระองค์ เพราะพระองค์ทรงรู้ทุกสิ่ง พระองค์คือพระวิญญาณแห่งปัญญา ความรู้และความเข้าใจ พระองค์สามารถเติมเต็มคุณด้วยความรู้เกี่ยวกับน้ำพระทัยของพระเจ้า พร้อมด้วยปัญญาและความเข้าใจฝ่ายวิญญาณเกี่ยวกับทุกสิ่ง เพียงแค่ขอจากพระองค์ พี่น้องคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเพื่อช่วยคุณในทุกแง่มุมของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ ในครอบครัว หรือในทางการเงิน พระองค์เสด็จมาเพื่อช่วยให้คุณเชี่ยวชาญ เพื่อทำให้คุณเป็นที่อัศจรรย์ ทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของคุณ ในขณะที่คุณอยู่ในโลกนี้ คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ พระองค์จะสอนพระคำของพระเจ้าแก่คุณ และทำให้คุณระลึกถึงสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำคุณในการอธิษฐาน และสำแดงให้คุณเห็นอนาคต ดังนั้นร่วมกับพระองค์ คุณจะไม่มีวันพ่ายแพ้หรือล้มเหลว จงสนับสนุนการงานและพันธกิจของพระองค์ในชีวิตของคุณ โดยยอมรับว่าพระองค์อยู่ในตัวคุณและอยู่กับคุณเสมอ คุณสามารถพูดคุยกับพระองค์ได้มากกว่าคนอื่นๆ จงขอบคุณพระองค์ที่เป็นครู ผู้ช่วย และผู้นำที่ทรงอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับพันธกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในชีวิตของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เอาใจใส่คำแนะนำของพระองค์เสมอ ขณะที่พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ไปสู่ชัยชนะในทุกแง่มุมของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเงิน สุขภาพ งาน ครอบครัว ความสัมพันธ์ และการรับใช้ ข้าพระองค์เดินในปัญญา และการตระหนักรู้ โดยรู้ถึงขั้นตอนต่างๆเสมอว่า ต้องทำอย่างไร ขณะที่ข้าพระองค์ทำให้ลิขิตชีวิตในพระคริสต์สำเร็จ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า ทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของคุณ ในขณะที่คุณอยู่ในโลกนี้ คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ พระองค์จะสอนพระคำของพระเจ้าแก่คุณ และทำให้คุณระลึกถึงสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำคุณในการอธิษฐาน และสำแดงให้คุณเห็นอนาคต ดังนั้น ร่วมกับพระองค์ คุณจะไม่มีวันพ่ายแพ้หรือล้มเหลวแน่นอนค่ะ ดังนั้นจงสนับสนุนการงานและพันธกิจของพระองค์ในชีวิตของคุณ โดยยอมรับว่าพระองค์อยู่ในตัวคุณและอยู่กับคุณเสมอนะคะ และคุณสามารถพูดคุยกับพระองค์ได้มากกว่าคนอื่นๆด้วย ดังนั้นจงขอบพระคุณพระองค์ที่เป็นครู ผู้ช่วยและผู้นำที่ทรงอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์